ใส่พริกพริกบดนะครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปครับ ชูรสครับ น้ำมะนาวครับ น้ำปลาครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัวดำพาชิม กับเมนูก้อยหอยหวานนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีหอยหวานนะครับ หอมหัวแดงครับ ใบสะระแหน่ ต้นหอมผักชีนะครับ ผักชีใบเลื่อย ข้าวคั่วนะครับ พริกป่นนะครับ น้ำมะนาว ชูรสครับ น้ำปลาครับ น้ำมันเดือดแล้วก็หอยใส่ อะไรครับ แล้วก็ออกมาแล้วก็จะมาแกะ ครับแล้วก็ดึงอย่างนี้เลยครับ แกะมาเลยเลยครับ ก็ใส่พริกพริกบดนะครับ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปครับ ชูรสครับ น้ำมะนาวครับ น้ำปลาครับ หอมแดงครับ พริกหั่นซอยครับ ต้นหอมครับผักชี ผักชีไปเรื่อยนะครับ ใส่ สลัดหน่อยก็ใส่ ก้อยหอยหวานนะครับก้อยหอยหวานนะใส่เข้าไปครับนี่ครับ ก้อยหอยหวานนะครับ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ